แนะนำบริการใหม่ที่ MK Restaurant กับระบบการจองคิวและจองโต๊ะผ่านไลน์ที่จะช่วยให้มื้ออาหารของคุณนั้นสะดวกและง่ายยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับการจองคิวล่วงหน้านะคะ จะเป็นเหมือนกับการมารับบัตรคิว แต่เราไม่ต้องมาที่หน้าร้านนะคะ เพียงแค่เรามีโทรศัพท์มือถือ และเป็นเพื่อนในไลน์กับ MK ก็สามารถจองคิวได้แล้วค่ะ และนั่นก็ทำให้เราสามารถกดจองคิวได้ทุกที่ โดยที่ไม่ต้องติดตั้งแอปพลิเคชันอื่นเพิ่มเลย หรือถ้าอยากจะอัพความสะดวกขึ้นไปอีก ในกรณีที่อยากจะเลี้ยงฉลองเนื่องในโอกาสต่างๆ ก็สามารถใช้บริการจองโต๊ะที่เปิดให้จองได้ตั้งแต่ 2 ชั่วโมงไปจนถึง 7 วันได้เลยค่ะ ส่วนขั้นตอนการจองก็ง่ายมากๆเลยนะคะ แค่เข้าไปที่ไลน์เลือกเมนูจองโต๊ะ เลือกสาขาที่ต้องการ ระบุจำนวนที่นั่ง เลือกวัน เวลา และยืนยันการจองในขั้นตอนสุดท้ายค่ะ พอใกล้ถึงเวลาจองแล้ว ระบบก็จะส่งแจ้งเตือนก่อนถึงเวลา 30 นาที เพื่อให้เราสามารถคำนวณเวลาในการเดินทางไปยังร้านอาหาร และเมื่อถึงคิวของเราแล้ว ก็แค่เอามือถือของเรายื่นให้กับพนักงาน เท่านี้ก็สามารถเข้าร้านได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ใต้บัตรคิว จะมีปุ่มสีแดงเอาไว้สั่งอาหารล่วงหน้า เราสามารถสั่งอาหารล่วงหน้าก่อนที่จะมาถึงร้านได้อีกด้วยนะคะ และนี่คือบริการรับคิวผ่านไลน์ solution ที่ช่วยให้มื้ออาหารของคุณสะดวกง่าย แถมประหยัดเวลาด้วยนะคะ อย่าลืมจองคิวและจองโต๊ะล่วงหน้าก่อนมาใช้บริการ MK กันนะคะ